ถึงแล้วนะครับสนามบินกระบี่ เรามาจากตัวเมืองกระบี่นะฮะอืม จากบขสกระบี่มาถึงตรงนี้ก็ประมาณเก้ากิโลเมตรนะฮะเป็นเส้นที่ไปจังหวัดตรังนะครับ รถจอดตรงนี้เลย <laughs> จอดให้ตรงนี้เลยลงทางเข้าสนามบินนี่ โหดีมากตรงนั้นมันมีศาลา อ่าแต่ว่ามันมันมีรถเข้าออกไงอ่ามันก็จะขวางทางถ้าจอดก่อนก็จะขวางทางรถเข้าถ้าจอดตรงศาลาก็จะขวางทางรถออกเขาก็เลยจอดให้ตรงนี้เลยแอบแอบเข้านะก็ไปละรถไปส่งไงก็ลก ก็ เดินเข้าไป ผมไม่ได้มานานแล้วอ่ะ เดินเข้าไปตรงไหนเนี่ย โอ้เดินเข้าไปตรงลานจอดรถนี่ แล้วก็ตัวอาคารสนามบินจะอยู่ข้างในเพราะว่าเขาปรับปรุงใหม่ไงแต่ก่อนอาคารนี้ยังไม่มีอาคารจอดรถนี้ยังไม่มีเลย เพราะว่าหลานหลานหลานสาวผมก็มาทำงานตอนเอ่อ ที่เขาเป็นเขาปรับปรุงสนามบินนี่แหละหลานสาวเป็นวิศวกรมาคุมงานที่นี่ เอ่อตัวนี้ยังไม่มีเลยตรงนี้จะเป็นเอเอตรงเอตรงลานจอดรถตรงนี้มันจะมองเห็นอาคารสนามบินเลย ตรงนี้มันจะเป็น มันจะเป็นเอ่อที่จอดรถกลางแจ้งจอดมอเตอร์ไซค์จอดรถยนต์กลางแจ้ง เป็นเอ่อเป็นลานพื้นปูนอย่างเงี้ยแต่ว่าตัวนี้เขาทำเป็นตัวอาคารละแล้วก็เขารู้สึกว่าตอนที่หลานมาคุมงานวิเป็นวิศวกรอ่ะ เขาขยาย เอ่อรันเวย์ด้วยนะเขาปรับปรุงรันเวย์ด้วยขยายให้มันยาวขึ้นหรือว่าทำเพิ่มนี่แหละผม ผมไม่แน่ใจนะ เมื่อประมาณสัก กี่ปีอะ <laughs> ตั้งแต่หลานตั้งแต่หลานสาวยังไม่แต่งงานตั้งแต่ยังไม่เอ่อยังไม่ได้น้องเตมินนะ <laughs> โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับเนี่ยเดินเข้าไป โอเค